คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะช่วงนี้เราก็อ่าลงคลิปวันเว้นวันกันเลยทีเดียวนะทุกคนอ่ะวันนี้ก็มาอยู่กันหน้าเกม Way of the qilin นะคะทุกคนมากันในช่วงเวลา Jackpot Time เหมือนเดิมนะ เป็นรอบ อ่าห้าโมงถึงหกโมงนะ มีค่ายเดียวเนาะ พี จี แล้วก็มีเกม ที่เราคุ้นเคยกันดีเลยนะ สามเกมด้วยกัน แต่ว่าวันนี้เราเลือกเล่นกิเลนนะทุกคน อ่ะ ก็เหมือนเดิมกลุ่มถุยกลุ่มอะไร กลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มนะทุกคน ก็อย่างเช่นทุกครั้งเนาะ เพื่อนๆเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มนะคะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆนะ อ่ะเกมนี้ เกมอะไรก็คือเรายังไม่เคยเล่นนะทุกคนเกมเนี้ย แต่ว่าเคยเห็นอยู่นะ แต่ว่าเขาแตกก็คือแบบ โหดจัด สี่หมื่นห้าพัน อ่ะก็สำหรับเออพูดไปแล้ว อ่ะโอเคทุกคน ถ้างั้นเราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ป่ะ let's go มาค่ะทุกคนทุนวันนี้ห้าร้อยบาท อ่ะเดี๋ยวปรับ bet นิดนึงนะ ก็ bet สามสิบมันจะโหดร้ายเกินไป เดี๋ยวเราก็จะเล่น step เราตามเดิมนะทุกคน เราจะปั่นไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าได้กำไรเราก็จะ ซื้อฟรี bet ที่สูงกว่า bet ห้าเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้กำไรยังไงเราก็ ซื้อ bet ห้าเหมือนเดิมนะทุกคน อ่ะ อย่างน้อยก็ได้มาเพิ่ม สิบสอง บาท อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น สวย A ช่องแรก ไปเพื่อน A จะถึงไหมเนี่ย หกร้อย J J มาจริงแต่ว่าช่องแรกไม่มี เค สวย สวยเพื่อนไหลไปหกร้อยแล้ว อื้อหือ เสียดายไม่มีตัวคูณข้างนอกไอ้เหี้ย โอ้โห ถ้ามีตัวคูณข้างนอกนะ อย่างต่ำก็สี่ห้าร้อย อ่ะ เราซื้อเบ็ดแปดเลยแล้วกันนะ เราได้กำไรมาแล้ว มา ไม้แรก สวยอยู่ ได้อยู่ อ่ะ ได้สปินเยอะหน่อยนะ สิบสองหมุน ตัวคูณมาหนึ่งตัว ให้ตัวคูณมันไหลไปก่อน ให้มันสะสมตัวคูณไปเยอะๆก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปหวังให้มันคอมโบตัวใหญ่ๆไหลไป คูณสิบเอ็ด อื้อหือ เจ สวย ไปคูณสิบสามแล้ว เหลือหกหมุน โอ้โห ไม่ได้สปินเพิ่มเลยอะ เค ช่องสอง กระดิ่ง โอ้ สปินก็ไม่ได้เพิ่มเลยอะ สักรอบ สักอันเดียว โอ้โห โอ้โห จบเลย ขาดทุนด้วย เหลือสองหมุน เค ช่องสอง อื้อหือ หมุนสุดท้าย ยังเก็บเจได้อยู่ คูณสิบเจ็ด สวย เอ ต่อ เอ้ย ไป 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 เค ช่องสอง สวย คูณยี่สิบห้าไปดิ พันเก้า คูณยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่อง พันสอง ไอ้เหี้ย โอ้โห เกมพลิกเฉย ดอกสุดท้ายพอดี โอ้ สามพันเจ็ด อ่ะ ทุกคน ไม้แรก ไม้เดียว และไม้สุดท้าย สี่พัน พอนะทุกคน ทุนห้าร้อยได้มา สี่พัน ช็อตสุดท้ายและหมุนสุดท้ายพอดีเลยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าหมุนสุดท้ายนี้ไม่ได้ก็คือขาดทุนแล้วนะ ก็คงได้กลับไปซื้อเบ็ดห้า อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็พอแค่นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โอเค ไปละทุกคน บ๊ายบาย